ပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်ရှိပါသေးတယ်။အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ရဲ့မန်နေဂျာလည်းဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဒါရိုက်တာလည်းဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့အသည်းလေးလည်းဟုတ်တယ်စီစီလီယာခေါ်ဒေါ်စီပြပါတယ်။
Man of Steel ครับ เจ้าซอลินอู ชนะพงศิริ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมแบบน็อกเอาท์ในยกที่2เท่านั้น รูปเกมยกแรกก็ถือว่าดูดีนะครับ มาดักจังหวะออกอาวุธที่พงศิริดูไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับ ดูว่ายืนสู้ได้ครับ แล้วก็พงศิริเองเตะขา มีจังหวะที่ซอลินอูดูเหมือนจะเจ็บไปเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้เจ็บจริงหรือเจ็บหลอกกันนะครับ สำคัญคือยกที่2ครับ ยกนี้ซอลินอูเปลี่ยนเกมมาใหม่ เดินใส่แบบคนเหล็กเลยครับ คนเหล็กจากเมียนมาครับ คนไม่ยอมคนพม่าว่าอย่างนี้ก็ได้ หน้าตายิ่งคล้ายๆเสกสรรอยู่นะ เจ้าซอลินอูก็เดินบุกครับ โหดเลยครับทีนี้ แล้วก็หมัดหนักหมัดคมกว่าอัดเข้าหน้าพงศิริจังๆ ล้มปังงังลงไปกองกับพื้นครับ พยายามจะลุกแล้วครับ แต่พอลุกมากรรมการดูว่ามึนนะครับ หันผิดทิศผิดทาง เรียบร้อยครับ เป็นพี่พงศิริแพ้น็อกให้กับซอลินอูในยกที่2ซอลินอูแมตช์นี้ชกถูกใจบอสชาตรีเหลือเกิน รับโบนัสไป 350,000 บาทนะครับ ก็ตามสไตล์ก็ก่อนนะครับลามแฝงภาคแบบนี้นะครับ ก็ได้รับโบนัส 350,000 ด้วย และสำคัญไปกว่านั้นครับซอลินอูได้รับสัญญาวันใหญ่ครับ ก็ได้สัญญาวันใหญ่ได้เซ็นเข้าไปด้วยนะครับชัยชนะ 3 ไฟติดของซอลินอูก็เห็นได้ว่าสำคัญคือนักมวยไทยของเรามันเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราจะต้องการสร้างฮีโร่จากต่างประเทศ เพื่อที่จะให้มีคนเข้ามาดูอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการตีตลาดเมียนมาโดยการเซ็นสัญญาซอลินอูเป็นเรื่องที่โอเคเลย เพราะว่าในประเทศเมียนมาซอลินอูก็ถือว่าเป็นตัวเทพอยู่แล้ว สมควรอย่างยิ่งครับที่ว่าจะมีฮีโร่จากเมียนมาสักคนเข้าไปประดับในรายการวันใหญ่นะครับ ก็ยินดีกับซอลินอูนะครับคลิปนี้ก็บอกกันตามตรงว่าเหมาะสมนะครับผมมองว่าสมควรแล้วนะครับที่ซอลินอูจะได้เข้าไปชกในรายการวันใหญ่ และคู่ต่อสู้คนต่อไปจะให้สู้คนไทยไหมหรือจะเป็นนักชกต่างชาติจากยุโรปครับประกบสร้างให้มีฮีโร่จากเมียนมามาอีกสักหนึ่งคนครับก็ดูไปครับนี่คือศึกวันครับแล้วก็เป็นข่าวควันหลงนะครับแจ้งข่าวกันครับซอลินอูได้สัญญาวันใหญ่และไฟล่าสุดซอลินอูชนะน็อกพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแม้ตัวเองต้องแบกน้ำหนักหลายปอนด์เลยก็ตามนะครับปัจจุบันซอลินอูวัย 32 ปีนะครับตอนได้สัญญาไปแล้วก็ลงไปข้างหลังเวทีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะครับพวกพี่ใหญ่ลำละลายอย่างนี้เนาะบอกว่าอยากจะชก 135 ปอนด์ว่างั้นครับเขาพยายามลดน้ำหนักอยู่อยากจะชกในรุ่นเดียวกันกับรถถังครับก็คือ 135 ปอนด์แต่ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับพูดเรื่องน้ำหนักเนี่ยคือพี่พงศิริแกชั่งได้ 149.2 ปอนด์นะส่วนซอลินอูเนี่ยมาแค่ 144.2 ดูดิครับซอลินอูแบกน้ำหนักด้วยแล้วก็ชนะน็อกด้วยเนี่ยจะว่ายังไงดีนะครับก็ต้องเข้าวันใหญ่สิครับแบบนี้ครับกดไลค์กดติดตามคุณจะไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ